ท่านผู้ชมยังคงอยู่กับ Intelligence นะครับวันนี้เราคุยกันเรื่องการวางแผนทางการเงิน ซึ่งในช่วงแรกดรสุวรรณ วลัยเสถียรประธานชมรมคนออมเงินได้บอกแล้วนะครับว่าการวางแผนการเงินเป็นเรื่องของทุกๆคนนะครับมาถามอาจารย์กันต่อเราคุยกันนะครับว่าทุกคนก็ต้องออมเงินเท่านั้นแต่ว่าถ้าไม่มีเงินอาจารย์ ไปกู้เงินมาออมได้ไหมฮะ
ผมว่าไม่ดี เพราะว่าเวลาไปกู้เงินก็ต้องจ่ายดอกเบี้ย
ครับ
ฉะนั้นดอกเบี้ยเงินกู้มักจะสูงกว่าดอกเบี้ยเงินฝาก
อืม
นะครับ ฉะนั้นถ้าไม่มีเงินออมเนี่ย ผมว่าวิธีต้องดูมีทางแก้สองวิธี ไปดูว่า รายจ่ายเราเยอะหรือยังไงกัน เราถึงไม่มีเงินเหลือ ถ้าหากว่าไม่รู้มันจ่ายไปทางไหนนะครับ เริ่มจดบัญชี แล้วจดบัญชีคุณจะรู้เลยว่า เอ๊ะรายจ่ายตรงนี้มันไม่ค่อยจำเป็น ตัดมันทิ้งไป
อืม
หรือรายจ่ายตรงนี้มันตัวใหญ่มาก ลดลงมาสักหน่อยเราก็ยังพออยู่ได้ ก็ลดรายจ่ายตัวใหญ่ลงมา คุณก็ได้ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็คือวิธีช่วยครับ อีกวิธีหนึ่งก็คือว่าแหม รายจ่ายผมมันก็น้อยอยู่แล้วนะ แต่รายรับแต่ละเดือนมันต่ำเตี้ยเหลือเกิน คุณก็มาดูว่าสาเหตุเกิดจากอะไร เราทำงานไม่ขยันพอหรือเปล่า ทำงานเช้าชามเย็นชามไม่เคยได้รับโอทีหรือเปล่า
อืม
หรือว่าความรู้น้อย นายจะย้ายไปไหนเราก็ไม่เอา จะเลื่อนตำแหน่งให้ความรู้ก็ไม่ถึง
อืม
ก็ต้องไปฝึกฝนให้เพิ่มทักษะขึ้นมานะครับ
อืม
มีอยู่วิชาหนึ่งที่ผมส่งเสริมอยู่เสมอครับ คือเรียนภาษาอังกฤษ
ครับ
นะครับ ซึ่งภาษาอังกฤษเนี่ยผมว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นมากเดี๋ยวนี้คนสมัยใหม่เนี่ยต้องรู้อย่างน้อยสองภาษาคือไทยกับอังกฤษ
อืม
เมื่อวันก่อนนะครับ ผมขึ้นรถไฟฟ้า บี ที เอส นะผมใช้รถไฟฟ้าเยอะมากนะเพราะว่ามันไม่มีรถติดนะครับ
อืม
ก็ มีเด็กหนุ่มคนหนึ่งยืนเกาะ อยู่ข้างๆ โทรศัพท์มือถือดังขึ้น แกก็พูดภาษาไทย แล้วแกพูดเสร็จแกก็ปิดโทรศัพท์ อีกสักพักนึงดังขึ้นมา แกก็พูดภาษาอังกฤษ แล้วภาษานี่พูดเหมือนกับคนอังกฤษเนี่ยนะฮะ ผมชมเลยบอกเด็กหนุ่มคนนี้เนี่ยภาษาดีนะฮะ
อืม
โทรศัพท์ปิดไป ดังครั้งที่สามแกพูดภาษาเยอรมัน โอ้โห พูดเหมือนคนเยอรมันเลย
ครับ
นะฮะ เป็นเด็กหนุ่มผมว่าอายุประมาณสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ไม่ใช่เกินอย่างเงี้ย แต่พูดได้สามภาษา พูดอย่างแบบว่าเป็นเสมือนคนพื้นเมืองเลย
อืม อืม
นะฮะ จะว่าเป็นเป็นฝรั่งก็ไม่ได้แกพูดภาษาไทยได้เก่ง
ครับ
นะฮะ ฉะนั้นผมคิดว่าเรื่องภาษาเนี่ยเป็นตัวที่เราจะเปิดประตูเราไปสู่อีกโลกหนึ่งได้
อืมก็คือเราควรจะมีการแบ่งเงินบางส่วนเพื่อลงทุนให้กับตัวเองด้วย
นะครับ ลงแน่นอนครับ คือตัวเรานี่นะครับ ที่เราใช้เงินมากเพราะอะไร บางคนไม่แข็งแรงไปหาหมอเป็นประจำ กินยาบำรุง กินยา แก้ไข้อะไรต่อไปเป็นประจำฉะนั้นถ้าตัวเราแข็งแรง exercise นะดูแลเรื่องอาหารการกินไม่ให้ว่าเราอ้วนจนเกินพิกัดนะฮะ ถ้าไม่ป่วยสักอย่างไอ้ค่าค่าหมอค่าพยาบาลมันก็ไม่ต้องจ่ายนะครับหรือว่าเอาเวลาเนี่ยเอาเงินเนี่ยไปเรียนพิเศษเรียนภาษาเรียนหรือว่าเรียนวิชาที่เราชอบนะฮะสามารถเรียนวิธีขายเรียนอะไรต่อซึ่งการขายเนี่ยสมัยนี้ก็ก็สามารถเรียนได้โดยไม่ต้องจ่ายตังค์
อืม ครับ
ก็คือไปขายประกันชีวิตก็มีคนสอนให้จะไปขาย
อืม
เอ็ม แอล เอ็ม ซื้อขายขายตรงนะครับสินค้า Nu Skin อะไรต่ออะไรก็มีคนสอนให้
อืม
ฉะนั้นมันมีช่องทางเท่านั้นอยู่ที่ว่าเราค้นคว้าหรือเปล่านะครับ
อันนี้คือว่าถ้าคิดจะมีเงินเพิ่มเติมก็ต้องมีการขวนขวายทั้งในแง่ของการหารายได้เสริมให้กับตัวเอง
แล้วก็การจำกัดรายจ่ายลดรายจ่าย
รวมถึง การจำกัดรายจ่าย
ครับ
ลดรายจ่ายลดยังไงได้บ้างครับอาจารย์
รายจ่ายเนี่ยเขาอย่างที่ผมบอกนะครับเราว่า เงินเดือนหมื่นหนึ่งต้องการประหยัด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สองพัน เนี่ยพอเงินเดือนออกเอา สองพัน ฝากแบงก์แล้วเดือนนั้นใช้ให้พอ แปดพัน หลายคนบอกว่าผมจะใช้ แปดพัน สิ้นเดือนเหลือ สองพัน ผมจะไปออม เก้าในสิบคนไม่มีเหลือ
อืม
นะครับฉะนั้นต้องต้องออมตั้งแต่วันแรกตั้งแต่ day one ตั้งเงินเดือนออก
เหมือนกับว่าพอเงินเดือนออกวันที่สามสิบเอ็ดปุ๊บถอนเงิน สองพัน จากบัญชีเงินเดือนเข้าบัญชีเงินฝาก
เงินฝากแบงก์เลยนะฮะ
ไปเลย
ไปไปเลยแล้วก็อย่าไปแตะต้องมันแล้วก็ต้องระวังอย่างหนึ่ง คือบัตรเครดิต บางทีใช้ แปดพัน พอดีแต่ไปเซ็นบัตรเหลือไว้อีกนะฮะแล้วต้องไปจ่ายฉะนั้นบัตรเครดิตเนี่ยต้องอย่าใช้คือใช้เฉพาะ เวลาจำเป็นนะครับแล้วก็สิ้นเดือนขอให้จ่ายหมดอย่าไปจ่ายขั้นต่ำนะฮะ
ก็จะถามอาจารย์พอดีเรื่องเครื่องมือทางการเงินเดี๋ยวนี้ออกมามากมายดูโฆษณามีทั้งสินเชื่อส่วนบุคคลบัตรกดเงินสดบัตรเครดิต เขาโฆษณาว่ามันทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ดีขึ้นเพราะว่าเฮ้ยเราสามารถที่จะเอาเงินในอนาคตของเรามาใช้ได้อาจารย์มองว่าตรงนี้เป็นยังไงบ้างครับ
คือถ้าเอาเอาเงินอนาคตมาใช้เราก็ต้องหาไปคืนเขาถ้าไม่คืนเขาก็ตามไล่บี้เรา
อืม
นะฮะฉะนั้นก่อนที่จะไปใช้เนี่ยคิดหรือเปล่าว่าเราจะเอาที่ไหนไปคืนเขา นะครับหลายคนทำผิดมากเลยเงินเดือนแค่สองหมื่นมีแต่บัตรเครดิตอยู่สิบสี่ใบเป็นหนี้อยู่เก้าแสนอย่างเงี้ย
อืม
ตลอดชีวิตก็ใช้ไม่หมด
ครับ
ทางแก้มีทางเดียวครับวิธีแก้ทำยังไงรู้ไหมครับประกาศตัวเองล้มละลายจะได้ตัดหนี้ไปให้หมด
อืม
นะครับแล้วก็สามปีค่อยปลดจากล้มละลายมาสู้กันใหม่
โอ้อันนั้นก็คงลำบากเหมือนกัน
เขาเรียกว่าใช้ยาแรง <laughs> เพราะว่าหนี้มันเยอะมันมันแก้ไม่ไหว
อันนั้นอันนี้
ถ้าถ้าหากว่าถือว่าป่วยก็ถือว่าต้องผ่าตัดแล้วนะกินยาฉีดยาไม่ไม่หายแล้วล่ะนะครับ
ครับซึ่งการประกาศตัวเองล้มละลายมันทำได้ในกฎหมายปัจจุบันไหมครับอาจารย์
คือประกาศตัวเองไม่ได้แต่ว่าถ้าคุณอยากจะล้มจริงๆนะฮะ
ครับ
ก็ให้เจ้าหนี้มาฟ้องบางคนบอกเจ้าหนี้ไม่อยากฟ้องล้มละลายหรอกนะฟ้องล้มละลายแล้วเราเรื่องมาก ก็ไปหาเพื่อนคนมาฟ้องเราก็ได้ติดหนี้ห้าหมื่นให้เพื่อนฟ้องเราพอพอพอฟ้องปุ๊บเจ้าหนี้อื่นก็ต้องเข้ามาอยู่ในคดีเดียวกันนะฮะ
อืมแต่ว่าอาจารย์ก็ไม่แนะไม่แนะนำ
คือจะแนะนำเฉพาะอย่างอย่างเมื่อสักครู่นี้บอกที่ผมบอกเงินเดือนสองหมื่นเป็นหนี้บัตรเครดิตอยู่เก้าแสน
อืม
นะอย่างเงี้ยแก้ยี่สิบปีก็ไม่หมด
ครับ
ใช้ยาแรงนะล้มสามปีแล้วจบดีกว่า
ถ้าอย่างนั้นเราจะตัดใจไงกับบริการเหล่านี้ที่วันๆก็มีคนโทรศัพท์เข้ามาหาเราตลอดเวลา offer นู่น offer นี่กับบริการเหล่านี้
ก็ผมได้รับโทรศัพท์ผมก็บอกขอบคุณมากครับแล้วผมก็วางหูไม่ไม่ฟังอีลาค่าอีหลบเลยนะครับ
อืม อืม
บัตรเครดิตผมก็มีอยู่ใบเดียวเท่านั้นเองนะครับใครส่งบัตรใหม่ๆมาให้ผมก็ใช้กรรไกรตัดเป็นสองซี่
อืมเพราะฉะนั้นการได้บัตรเครดิตมาใช้เป็นเพียงแค่เครื่องมือทางการเงินเท่านั้นที่
นะครับ ใช่ครับใช้เมื่อข่าวจำเป็นเท่านั้นเอง
ที่เรา ใช้เมื่อความจำเป็นแล้วก็เมื่อถึงสิ้นเดือนควรจ่ายให้หมดไปเลย
ครับ จ่ายหมดเลยนะฮะอย่าไปจ่ายขั้นต่ำครับ
ครับ คราวนี้กลับมาเรื่องของการบริหารเงินอื่นๆว่ามีคนถามว่าการให้กองทุนบริหารเงินให้เงินทำงานผ่านกองทุนรวมเนี่ยมันดีไหมครับ
มันก็ดีนะครับก็ต้องถามอยู่ที่ว่าคือบางคนนะครับ มันถนัดบางอย่าง
อืม
บางคนเป็นนักขายบริหารเงินไม่เก่ง
ครับ
ก็ต้องเอาเงินไปให้กองทุนเขาบริหารเพราะว่าเวลาส่วนที่เหลือเราไปขายแล้วได้ค่าคอมได้ค่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยดีกว่ามานั่งบริหารเอง
ครับ อืม
นะฮะคือหลายคนเนี่ยตัวเลขพูดแล้วไม่เข้าหัวนะครับก็ต้องต้องถามตัวเองว่าเราชอบอะไรเราถนัดอะไรบางคนชอบทางการเงินก็สามารถบริหารเองได้
อืม
นะครับแต่บางคนเนี่ยตัวเลขไม่ถนัดนะชอบงานเทคนิคชอบงานอักษรศาสตร์หรือหรืองานขายก็ไปทำอย่างที่ตัวเองชอบแล้วก็คือเดี๋ยวนี้เราเรียกว่าต้อง outsource บางอย่างนะครับเวลาที่เราอยากจะเรียกว่าทำบัญชีเราไม่รู้เรายังไปจ้างสำนักงานบัญชีมาทำ
อืม ครับ
ไอ้การเงินก็เหมือนกันนะเราจะลงทุนให้ได้ดอกผลดีก็ต้องไปจ้างจ้างพวก พวกบลจหรือแบงก์เข้ามาช่วยทำนะครับ
อืมครับซึ่งมันก็มีกองทุนมากมายหลากหลายให้เลือกเราจะเลือกยังไงให้ตรงตาม ตัวเราเองนะครับอาจารย์
ต้องบอกตัวเองก่อนครับว่าคุณเป็นนักลงทุนหรือเป็นนักเก็งกำไร ถ้าเป็นนักเก็งกำไรก็ไปลงกองทุนหุ้น
อืม
นะครับเพราะว่า <coughs> ต้องบอกว่าหุ้นบางตัวบางบาง กองทุนเนี่ยมันไปได้ดีมาก ปีที่แล้วใครซื้อกองทุนหุ้นได้กำไรประมาณ หกถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะหุ้นขึ้นจากดัชนีจาก สามสี่ร้อยไปเจ็ดร้อยกว่าใช่ไหมฮะแต่ว่านะฮะแต่ว่าถ้าว่าคุณบอกว่าคุณ
สามร้อย
ไม่ไหวอ่ะหุ้นผันผวนแล้วหัวใจผมหัวใจหัวใจจะวายเอาก็ไปลงกองทุนอสังหาริมทรัพย์หรือไปลงกองทุนตราสารหนี้นะครับหรือถ้าชอบทองชอบน้ำมันก็ไปซื้อกองทุน
อืม
ทองหรือกองทุนน้ำมันก็ได้ บางคนบอกว่าไปซื้อกองทุนทองแล้วไม่เคยเห็นทองอ่ะ
อืม
กำไรมาไม่จะทำยังไงก็ถ้าคุณกำไรทองกำไรจากกองทุนทองก็เอาส่วนกำไรนี้ไปซื้อทองแท่งมานั่งดูไปเอาซื้อแหวนซื้อกำไรมานะครับไปซื้อซื้อสร้อยมาก็ไม่มีใครว่าอะไรคุณใช่ไหมฮะ
ครับครับ
มีเงินสักอย่างเงินนี่เป็นตัวแปรแปรจะแปรจะแปลเป็น ทรัพย์สินอื่นมันทำได้สบาย
ครับ
นะครับ
แต่การออมเงินหลายๆหนังสือเท่าที่ผมอ่านดูก็มักจะบอกว่าถ้าคุณฝากเงินกับแบงก์แต่เพียงอย่างเดียวเนี่ยผลตอบแทนในอนาคตคุณได้ไม่มากหรอกเพราะว่าคุณจะเจอทั้งเงินเฟ้อกินดอกเบี้ยที่ได้ก็จะเป็นติดลบต้องมีการแบ่งเงินจัดสรรลงทุนบางส่วนควรจะไปลงทุนในหุ้นบ้างเพื่อที่จะเป็นการทวีกำไรหรือว่าทวีผลตอบแทนของหุ้นหรือว่าเงิน
หรือป้องกันความเสี่ยงอะไรบางอย่าง
หรือป้องกันความเสี่ยงตรงนี้เป็นไงฮะอาจารย์ควร
ก็ใช่ฮะคือคนเราเนี่ยต้องกระจายการลงทุนผมบอกแล้วการลงทุนมีห้าอย่างใช่ไหมฮะอสังหาริมทรัพย์มีหุ้นมีพันธบัตรตราสารหนี้มีกองทุนมีทองคำลงทุนต่างประเทศอะไรต่ออะไรเนี่ย
ครับ ครับ
คุณต้องบอกซะก่อนว่าคุณอยากจะให้น้ำหนักตรงไหนมากกว่ากัน
เราจะอะไรเป็นตัวแบ่งอาจารย์ว่า
ผมว่าผมว่าอยู่ที่บางคนนะต้องบอกว่าบางคนเนี่ย เกิดมาชะตาถูกกับทอง ปีที่แล้วนะครับ ผมเจอสุภาพสตรีคน
อืม
ซื้อทองทีเดียวเจ็ดสิบกิโล เจ็ดสิบกิโลนี่ประมาณเจ็ดสิบล้านนะครับแกซื้อที่บาทละหมื่นสี่พอขึ้นไปบาทละหมื่นแปดแกกำไร บาทละสี่พันแกขายหมดเลยแกบอกรุ่นรวดเฉพาะงวดนั้นแกได้กำไรเกือบยี่สิบล้าน
ทันที อืม
นะฮะแต่ว่าแกอย่างอื่นว่าอย่างหุ้นแกบอกแกไม่เก่งชะตาแกถูกกับทอง
อืม
นะครับ ก็บางคนก็เล่นหุ้นเก่งนะครับเข้าเข้าออกออกซื้อมาตรงนี้นะครับขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ขายแล้วนะฮะเขาบอกว่าถืออย่าง hedge fund เมืองนอก hedge fund เมืองนอกนี่เขาถือว่าถ้าได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ เขาขายเดี๋ยวมันก็ลงให้ซื้อใหม่อย่าไปคิดว่ามันจะมันจะวิ่งไปตลอดชีวิต
อืม
แต่บางคนเนี่ยชอบทำงานอย่างอื่นไม่มีเวลาเวลามาเฝ้าหุ้นก็ซื้อหุ้นตัวที่เรียกว่านะครับโอกาสเติบโตดีปันผลดี
อืม
คุณธีรัตน์ลองดูสิครับ หุ้นปูนซีเมนต์ไทยเนี่ยพาหนึ่งบาทราคาเท่าไหร่สองร้อยสามสิบ แสดงว่าถือมาหกเจ็ดสิบปีเนี่ยมันขึ้นไปตั้งสองร้อยกว่าเท่า
ใช่
แล้วระหว่างทางนะครับ ยังรับเงินปันผลมาเจ็ดสิบปี
ปันผล อืม
นะครับแล้วก็ในสมัยก่อนเนี่ยปูนซีเมนต์ไทยก็มีการ แตกพามีการเพิ่มทุนออกลูกหุ้นเอาเงินปันผลมาซื้อหุ้น ผมมีเพื่อนอยู่คนนะครับคุณพ่อเขาเนี่ยซื้อหุ้นปูนซีเมนต์ไทยตั้งแต่สมัยตั้งใหม่ๆซื้อมาหมื่นหุ้นนะครับ
ตอนนั้นผ่าเท่าไหร่ฮะอาจารย์
ตอนนี้ ตอนนี้เขาซื้อพาร้อยหนึ่งก็ซื้อเขาซื้อร้อยหนึ่ง
โอ้
แต่ตอนนี้เนี่ยจากหมื่นหุ้นตอนนั้นอะปัจจุบันมีอยู่สามล้านหุ้น ที่ราคาต้นทุนประมาณสี่สิบสตางค์ เพราะว่าพามันบาทเดียว
ครับ
แล้วก็สมัยก่อนเวลาปูนซีเมนต์ไทยเขาเพิ่มทุนเนี่ย ผู้ถือหุ้นเขาบอกว่าไม่มีตังค์มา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 ซื้อหุ้นเขาไม่เป็นไรจ่ายเงินปันผลแล้วเงินปันผลมาเขาก็เลย
มาซื้อหุ้นให้
ออกเป็นออกเป็นลูกหุ้นให้
รู้หุ้นให้
ก็ไม่ต้องจ่ายตังค์
อ่า
ก็คือไอ้ราคาที่เคยจ่ายบาทมันก็ค่อยๆลงลงลงมานะครับในเวลาหลายๆปีที่ผ่านมาดูสิครับ
อ่า
ทุนแค่ห้าสิบสตางค์แต่วันนี้สองร้อยสามสิบบาท
อืมครับคราวนี้ถ้าคิดอยากจะลองลงลงทุนในหุ้นบอกว่าโหในตลาดหลักทรัพย์บ้านเราเนี่ยมีหุ้นเป็นร้อยเป็นร้อยสามสี่ร้อยบริษัทเลือกยังไงที่ จะเห็นผลมากที่สุดใกล้ตัวมากที่สุดนะฮะ
ผมผมเชื่อว่าตรงนี้นะครับ ลองไปหาบลจ.บางแห่ง ที่เราติดต่อด้วย
อืม
ไปถามเขาว่าในกองทุนหุ้นของเขาเนี่ยเขามีหุ้นตัวไหนบ้าง จริงๆมันก็มีอยู่ประมาณสักสิบตัวเท่านั้นเองที่เขาใส่กันนะครับมีปตท.มีแบงก์กรุงเทพมีหุ้นแบงก์ทิสโก้บ้างนะครับแล้วก็มีหุ้น ซี พี โอ
อืม
นะครับมีหุ้นอของ
Advance มีหุ้น
แต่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 หุ้น telecommunication พักนี้
ไม่กี่ตัวเท่านั้น เทเลคอม ไม่ค่อยไหว
อาจจะอาจจะไม่ค่อยดีนะครับ อย่างหุ้น Big C เนี่ยดอกผลก็ดีแต่ว่า liquidity ไม่ดีอะไรทำนองนี้นะครับ
<laughs> ครับ อืมเพราะคือต้องดูด้วยว่าเขาลงทุนอะไรกันแล้วก็ควรจะ
ครับ อ่าเขาก็ดูไปดู pattern เขานะเขาจะมีอยู่สิบกว่าตัวตรงนี้ที่เป็นตัวที่เป็นตัวเด่นคือหุ้นอาจจะมีอยู่สองพวกครับหุ้นที่เป็นเรียกว่ากองทุนที่มันเพื่อความเติบโตหรือว่า growth stock อีกกองหนึ่งสำหรับเป็นกองทุนหุ้นเหมือนกันแต่หุ้นที่ปันผลดีเพื่อแต่ละปีจ่ายเงินปันผล
อืม ถ้าคนคนหนึงจะลงทุนในหุ้นนะอาจารย์ควรจะลงทุนแล้วซื้อทิ้งไว้เพื่อรอปันผลหรือว่าต้องเทรดทุกวัน
มันอยู่ที่สไตล์ของเราครับ อย่างบางคนเนี่ยนะครับทำงานนะครับเป็นนักขายเป็นนักบริหารไม่มีเวลามาเฝ้าหุ้นก็ซื้อเก็บไว้ยาวๆเลยนะครับก็ไอตัวเก็บที่เก็บยาวเนี่ยถ้าเป็นตัวที่มีเงินปันผลอยู่เรื่อยก็เรียกว่าต้องไปดูแลมันน้อยเพราะว่าซื้อซื้อไปแล้วถึงแม้ราคามันไม่ขึ้นแต่ถ้าเงินปันผลออกมาเราก็สมมติว่าคล้ายๆเงินฝากแบงก์แล้วก็ผมเชื่อเลยนะครับ เงินปันผลส่วนใหญ่เนี่ยจะสูงกว่าที่ได้จากฝากแบงก์
อืมใช่สี่ห้าเปอร์เซ็นต์ส่วนใหญ่ที่ออกมา
นะครับ สี่ห้าเปอร์เซ็นต์ บางบางบางหุ้นก็ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็มี
ครับครับ
นะครับ
การลงทุนเพื่อไปบริหารภาษีอาจารย์
ก็เป็นสิ่งที่ดีเพราะว่าเป็นกองทุนที่มีแต้มต่อผมบอกว่าคือเดี๋ยวนี้ใครทำอะไรก็อยากจะมีแต้มต่อนะครับขับรถไปทางไหนก็อยากจะไปทางลัด
ครับ
นะครับซึ่งวิธีการก็คือว่ามีกองทุนอยู่สามประเภทที่หักภาษีได้ ก็คือหนึ่งกองทุน
แอล ที เอฟ
แอล ที เอฟ สอง อาร์ เอ็ม เอฟ แต่ที่ดีกว่าสองตัวนี้คืออะไรกองทุนสำรองเลี้ยงชีพเพราะ อาร์ เอ็ม เอฟ แอล ที เอฟ คุณจ่ายเงินซื้ออยู่คนเดียวแต่กองทุนสำรองเลี้ยงชีพนายจ้างมาช่วยใส่ให้ด้วยนะครับเท่ากับว่าคุณออมหนึ่งบาทอาจจะได้ทั้ง สามสี่ บาทนะครับฉะนั้นใครก็ตามที่เป็นพนักงานกินเงินกับนายจ้างที่เป็นบริษัทห้างร้าน แล้วนายจ้างเขามีกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ ถึงแม้เขาจะหักเงินเรานะครับรีบเข้าไปเป็นสมาชิกเลยเพราะไม่มีที่ไหนหรอกครับที่จะมีคนมาช่วยเราออมยกเว้นแต่กองทุนประเภทนี้แล้วนายจ้างเขาก็หักภาษีได้ตัวเราเองก็หักภาษีได้ดอกผลที่ได้อยู่ในกองทุนตราบใดที่เรายังไม่ถอนออกก็ไม่ต้องเสียภาษีแล้วก็วันหลังเกษียณไปนะครับอายุห้าสิบห้าแล้วก็เป็นสมาชิกกองทุนไม่ต่ำกว่าห้าปีก็ยังยกเว้นภาษีทั้งก้อนเลย
ครับอืม
นะครับ ฉะนั้นรัฐบาลก็เอื้ออำนวยมาเพราะรัฐบาลเองก็ไม่อยากจะให้เป็นปัญหาต่อ
เป็นภาระต่อ
กองกองทุนประกันสังคมเพราะว่าถ้าทุกคนเลี้ยงตัวเองได้ไอ้กองทุนประกันสังคมก็เล็กหน่อยก็ยังอยู่ได้นะครับแต่ถ้าทุกคนต้องมาหวังพึ่งกองทุนประกันสังคมนะครับรัฐบาลก็ต้องเรียกว่าจัดสรรงบประมาณมาช่วยรัฐบาลก็เหนื่อยนะครับ
สังคม อืม ครับ